โอ้เสียงเพลงดังบ่ สวัสดีจ้าพี่น้องมาสวัสดีกัน มื้อนี้ ด่ากันตั้งแต่เช้ากับลูก ว่าสิทายพี่น้องมึงอยู่ยันเดี๋ยวพี่น้องสิว่าน้องบีหายว่าเป็น มาเมืองมื้อนี้ได้ข้าวต้ม น้องบีต้มเขาพี่น้องใส่หมูสับใส่ไข่
เฮ้ย
เออบ่ให้กินน้ำดอก
ตื่นเบิด
ไปรอด
แมวเยอะบ่
ตักเอาเจ้าของนั่น กับน้องตักเอาไผเอามัน
อุ้ย บ่เอา ผู้เฒ่าต้องกินก่อนตำ
ป้าตักเขาให้แม่เป็นตะเลียใจแต่ตักให้หน่อยอุบาท
เอาไว้มาหูด้วยว่าแม่สิกินอะไร
ต่อต่อ
ใส่น้ำ ต่อพ่อได้เลิกงานพี่น้อง
ต่อต่อนี่
เอาป่ะ
ต้องต่อไป ต่อต่อแล้วต่อแล้ว
อืม
นั่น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 ถือตีได้บ้างนี่ ถือตีได้บ้าง
บ่เอาลากมันมานั่นดอก มันบ่ลอย
โอ้ย เคียงปุ่ง
จะคอมันขึ้นหยิบมันเอง
อาจจะเป็นเอาลงไปตำคักตำเนี่ย
ให้ละเอาลงเลย
เห็นบ่
โอ้ย
ฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อ
ใส่ใจอยู่
ซ่อนอยู่ใส่ซ่อนนะ
ใส่ไปอยู่นี่แหละคุณแม่
ใส่พริกกัน
คุณสวย
อุ๊ยกระเด็น
เอ้ย sorry
ใส่พริกเผ็ด
ใส่น้ำเลยบ่
แล้วก็เจ็บท้องกินเจ็บท้องนี่ขนาด ยังก็บ่เบิ่งเจ้าของนี่ก็ได้
อย่าปากคือสิได้ยินว่าบ่มีแห้ง เดี๋ยวก็จะเอาสิหูว่าเจ็บท้อง นี่หนูก็เรียนหลายแท้
พอแล้วเดี๋ยวมาอีก
โอ้ย สอนว่าง
อุ๊ยแม่ทำไมต้องใส่ผักบ่เข้าใจ
เอ้ามันผักซี่หอมซื่อ
อย่าพึ่ง
แง่
ๆรอแก่ก่อน
ก็แง่แต่
กูบ่ควรสิตัดผัก
กดใครมา
คนละครึ่ง
ใส่ น้ำส้ม เบียร์ลูก
เดี๋ยวมานั่งแล้วเขาก็มาบอกเนาะ
พี่
น้ำมาแล้ว
ไม่ใช่ต่อ พี่ปามาดู
อู้จะมันยังไม่ต้องเบียดเลย
กินข้าวต้ม
เอาซ่อนให้น้ำ
แม่น้ำตาลมา
ซดข้าวต้มดีกว่า โอ้ เผ็ดเผ็ดหอนๆเลยอ่ะ
ไม่เอาหลากมันหรอ
เอาลงในหม้อนั่นเด้อ
ไม่มันจะคาร่ำ
เอาตั้งหน่อยไม่แม่นั่นตั้งสีฟ้า
ไม่เอาเอาบ่
เอาเททิม สีฟ้ายังหัน เป็นตะเพชรใช่ปะ
เดี๋ยวได้เหรอ
เออเจ็บปะ
เก็บปะเนาะ
ขอโทษเถอะ
บ่ให้อภัย
ไม่ได้ตั้งใจ
บ่ให้อภัย
แม่มันต้มยำเลย
ฮะ ใส่บักพริก
น้ำตาลแม่นบ่
บ่เห็น
โอ้
ตูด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  ตูดโดด
บ่ให้เขานำดอก
โอ้ย
เขานั่นเหรอ
เขาเริ่มได้ปะได้บอก โอ้ยนอน
น่ากินบ่พี่น้อง
น้ำปลา
อย่ามันเผ็ดโพดว่าหั่นอยากกินบ่
ว่าใส่บอกพริกก่อน
เห็นอยู่ดอกนะ
มันจะ
แม่บ่ได้เขามาตาไปเฮียนงานอีหยังนี่ล่ะเราบอกน้องบี ขึ้นบ้านใหม่เพิ่นคือจังไดนี่ล่ะ ส่วนพอเด็กน้อยท่านเลิกงานอยู่
ไม่สิ
แม่ไปอันนั้น ไปเอาควายเขาคอก นัว
แม่คือต้มห่อนแท้
นัวนัว
แม่
เลิกมากพอดีมาส่วนข้าวต้ม
โอ้ มันคือต้มห่อนแท้
เผ็ดเผ็ดหอนๆพี่น้อง ปรุงเอา
คิดหอดพ่อ
ใส่เผ็ดเผ็ดส่วนหอนๆ
ต้องใส่
นั่นแหละ ข้าวต้ม ต้มเขา ทำไมท่านอยากหมูอยู่ในตู้ก็มี ท่านบ่อยากข้าวต้มหมูสับ กับไข่เขาซื้อมาไว้หั่น เขาจะต้มแล้ว
มายังบวงยังไง
ใส่ไว้แล้วใช่บ่
บ่แล้ว
คือบ่ได้มากินข้าวเที่ยง
มันไม่มีผู้บอกของคนของคนของ
อ๋อ
แต่ของจะไปนอน
อ๋อ
ของเสีย ผมเที่ยว
คนเอามานั่นมาแล้ว
เอาเพื่อน
ฮ้อน ไปสิกินเป่าซะก่อนเด้อ ห้องแต่ปรุง สดฮ้อนๆ ลวกลืม พอดีหน่อยมากพอดี เหลืองานมากพอดีเป็นหิวข้าวเสียงรถเลย จะแล่นออกไปได้ ไปนั่งอยู่หันนะลูก
อยู่ห้องเรียนภาษา
ไม่ได้หุงข้าวต้มแต่ข้าวต้ม
หุงไว้อยู่เขาก็เขาหุงละต้ม หุงเขาหุงมีอยู่ แต่ที่อยากหมูก็อยู่ในตู้ไข่ก็อยู่ในหัน แค่บ่อุ่นท้อง เผ็ดเผ็ดหอมฮอด
คนป่วยเลย
หมดบ่บุข้าวต้มถ้วยนี่
โอ้ย
ตัวข้าวต้มสามสหาย ข้าวต้มสามสหาย
แม่เออไหม เออให้ หันบันไดวิวเลยแม่แม่เขาต้องหันไปข้างนี้
วิวบรรยากาศทุ่งนา
เออ
ได้บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง
แม่ไม่ต้องไปนั่งอยู่ฝั่งนั้นแล้วแม่ก็ต้อง หันไปข้างหลัง
กินข้าว สิอยู่ลงให้หน้าอยู่เดี๋ยวนี้
คุณแม่ที่แกงเขาสิ
ฮะ
เนี่ย
ดอกพี่ก็อยู่หั่น
เนี่ยไปหน้า ปอดไปแล้วมั้ง
ไปเอาค่อยเขา ห้องแต่มาไปซื้อแหนมปลากายทั้งหมด
อ่อน มันแบบ
พอเลยหาซื้อกันนี่มากก็ได้ซื้อหมูมาต้มเขาเลย <laughs> เป็นแพ็คไหมเฮ้ย
มันสับอ่ะ
แมนอยู่ในตู้ยังอยู่ กระเทียมบ่อุ่นท้องแห้งอันนั้นเอา
มันอุ่น
เขากับหุงไว้อยู่ไข่ก็อยู่ในหั่น
เรื่องไปได้ ก่อน
คอยเด้อฮ้อนเด้อถ้ากันส่วนหนึ่ง ปรุงแล้วกันยกออกมาเลยเนี่ย
คุณแม่ใส่อีปูแล้ว
ฮะ อีหยัง
แม่ใส่อีปูแล้ว รสชาติเป็นอีปูเลย
ต้มเขาใส่ปู สุดแห้งก็บ่ได้ ต้องเผ็ดต้องฮ้อน สิกินแล้วบ่บูเดี๋ยวนี้ จะได้ตีกันน้ำหนองไม้อยู่เดี๋ยวนี้ นั่นบ้าแล้ว
ไม่ได้ผลเลยนี่เอาปูน้ำตาลไปตั้งเอาข้างในมัน
บ่ได้เฮ็ดหยังนั่นนี่ เอาปูน้ำตาลมาก็ได้
นั่นหน่อยๆมันขวบด้วยของ
จักบาทอยู่ คนเลยสิฮู้ว่าดาเป็น
เฮ้ย อย่างนั้นมันก็บ่ขวบหรอกแม่
ความฮดเจ้าของในบันเทิงฮ้อนบัดนี้
มันบ่ขวบง่ายเมื่อกี้
เป็นตาซังตาซังจะตีให้มึงอยู่พี่น้องมึงหยอสวงเฮา อย่าพูดออกมาหนีเด้อ
กินข้าว
กินให้มันเมิดนั่น
ไม่พัก
มึงน้องเนี่ยพุ่นน่ะ เพิ่นบอกกล่าวว่าเขากล่อง
นี่แล้วต่อไปแล้วก็เป็นมันขวบ
ซุปแตก เปอร์เซ็นต์หลาย
ก็มันไม่ค่อยไหนพวก เขาอ่ะ
จบเพิ่นแตก ไปเบิ่งพี่น้อง เจ้าเปิดเพลงมันดังแฮง ขอบพระคุณในไลฟ์สำหรับคลิปนี้คลิปที่ผ่านมาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องบีกับ เลขาสองคนนำ ไปก่อนสวัสดีจ้า